อยู่บ้านจิบกาแฟเบาๆอ่ะเพื่อน
เออเนาะอย่างนี้หรอ
นี่แหละ นี่แหละ
ทันทันพบกับ Kimmy Hee-BerLer อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปหาซื้อของมาทำ TikTok เพราะว่าเราหยุดงานเรากักตัวหนึ่งอาทิตย์กักตัวรอบสองนะคะ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์สี่หนึ่งเดือน เราเลยมีเวลาว่างมาก เราก็เลยต้องไปช้อปปิ้งไปสรรหาซื้อของมาทำมาใส่แต่งองค์ทรงเครื่องเราเล่น TikTok นะคะ อากาศหนาวมากๆตอนเนี้ย เรานัดเพื่อนไว้บ่ายสองตอนนี้มันก็จะบ่ายสองนะคะก็คือสำหรับเวลาคนไทยหรือว่าเอเชียเราก็บวกไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างเช่นนัดกันบ่ายโมงก็ต้องเป็นบ่ายสองเลยค่ะ อันนี้นัดบ่ายสองก็คงจะเป็นบ่ายสามนะคะ เพราะว่าเวลาเอเชียมันก็เป็นบวกอย่างนี้แหละค่ะ อืมเออนั่นแหละ เราก็นัดเพื่อนเราคนหนึ่งไว้ก็จะไปหาช้อปปิ้งกัน แล้วก็มาดูกันนะว่าใคร คนคนนั้นคือใคร ลัสอุบราชุงนะคะเซอร์ไพรส์นะคะ เราก็มาถึงอเล็กซานเดอร์พลัสแล้วนะคะ ไม่รู้เพื่อนสาวไปถึงไหนละ มาถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ นางบอกว่าอยู่หน้าแกลเลอเรียไม่เห็นนางเลย ไหนวะ เลียไหนเลียตูดเหรอ หน้าแกลเลอเรียตูดเหรอ
ตู้เย็นค่ะ
สู้สเลปเราที่เรารอคอยมาก็มาแล้วฮะนี่ไงมาสายอีกซะด้วย
ตัวตรงเวลาค่ะ
สันมาก่อนเธออีก
ฉันตรงเวลาค่ะ
นั่นคือสเลปพี่สเลดนะคะปลอมทั้งตัว
ปลอมทั้งตัว
ก๊อปปี้ตั้งแต่หัวจรดตีน
ทริน
หน้าก็ปลอมนมก็ปลอม
ตัวก็ปลอมคนก็ปลอมค่ะปลอมทุกอย่างเออ
ตัวก็ปลอม ปลอมทุกอย่าง
แล้วก็จะไปช้อปปิ้งนะคะ วันนี้ว่าจะไปช้อปปิ้ง
เรา เราใช้ของปลอมเราก็จะไปซื้อพายหมากมาใช้นะคะ
ใช่จะไปช้อปปิ้งของเออไทยหมักไม่ใช่ของปลอมนะคะมันของจริงนั่นแหละแต่มันของของแบรนด์มันเองค่ะเดี๋ยวพูดผิดพูดใหม่ได้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะเข้าไปในร้านไทยหมากนะคะ เพราะว่ามันมีของราคาถูกเยอะแยะเต็มเลย ไปค่ะสูตรเราก็ได้กระเป๋าแล้วนะคะ มาก็คือเราไปเราเล็งไปที่อับไทยเรื่องของผู้หญิงเลยนะคะ ไปแบบ
แผนกแผนก
แผนกผู้หญิงเลยค่ะสำหรับผู้ชายไม่ต้องวันนี้ เราก็ขึ้นมาเป็นฟลอร์ผู้เอออันนี้ก็สวยโบ เออไปทำ TikTok กัน อันเท่าไหร่อุ้ยตั้งสี่ออยเลยแพงจัง
สองอันนะ
สองอันสี่ออยเหรอ
ใช่
อ่าเอา
ใส่ไป ใส่ไปอ่ะ
สวย
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็
นี่อันนี้ก็สวยนี่
อยู่ในแผนกที่คาดผมนะคะ คนที่ตื่นเต้นไม่ใช่ดิฉันนะคะ
อันนี้ก็สวยทุกคน
คนที่ตื่นเต้นเป็นเพื่อนดิฉันนะคะ ดูสิ ลองใหญ่เลยอ่ะ
อุ๊ยอันนี้ก็สวยโบตายฉันจะหมดหลายสิบออยอีกนะเนี่ย
เห็นไหมสวยไหม ก็แล้วแต่ สวยไหมล่ะ
อันนี้ก็สวยเอออันนี้ก็นี่โอเคมันจะเข้ากับลูกสร้อยตุ้มฉัน
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ก็บอกแล้วอันใหญ่มันจะสวยมันจะเด่นกว่า
ฉันไม่เอาอันเล็กหรอกนะคะ
แล้วมันก็จะเข้ากับวิกผมทุกสีของเธอที่เธอมีเลยนะ
สวยไหมคะ นี่ก็จะเอาตัวนี้ตัวนี้มันดูปกติเกินมันรุ่นแบบ
นางก็ยังเลือกไม่หยุดนะจ๊ะ
ตัวนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็ ดูสิ
เออ อันนี้ได้อยู่
เอออันนี้ได้เห็นปะ
โอเคปะ
ใช่ได้อยู่
เออ
ซื้อไปเลยค่ะ
เออเอา
งบสองพัน
อ่ะ อ่ะนี่ไงสองอันโยนลงถังไปเลย
ได้แต่อันนี้แต่อันนี้ดู
อีนี่ส่งอีนี่ส่งคืนไม่เอา
เออ เก็บไว้แล้วแหละแต่อันนี้ดูเป็น Dolce Gabbana มากเลยนะ
หกออยเหรอเออเอ้ยเข้ากับชุด
ใช่ แต่อันนี้ดูเป็น Dolce Gabbana มากเลยนะดูสิ
เขียวฉันตัวนี้ก็เอา ไปเออ
สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ดูเหมือน Dolce เหมือน Dolce Gabbana มากเลย
เราจะกลับบ้านน่าเหรอ ตายละเออเอาอุยตายละฉันต้องเอาทุกเชื่อเธอทุกอย่าง
ไอ้หรอ
ไม่ Kimmy เธอไม่จำเป็นต้องเชื่อฉันนะ
นี่ไงต่างหูอ๋อโซ่ไม่ใช่ต่างหูคลิปเฉย
กิฟติดผมใหญ่ๆเอาไปด้วย Kimmy
ๆใช่
ติดตรงเนี้ย ติดตรงเนี้ยใหญ่ๆอ่ะเหมือน
ฉันมีอันดอกหนึ่งอยู่ที่
เหมือนชมพู่อารยาเนี่ย
อันนี้สีสวยไหมโบ
นี่ไง เออ
โอเคไหมหรือว่าฉันจะเอาต้องเอาตัวนี้ หรือว่าจะตัวนี้ดีไหม
ไม่เอาไม่เอา อันนี้มันดูแบบไปงานปาร์ตี้เกินไปไม่ไม่ไม่
ดูซิ เออเนาะมันมัน
ไม่ชอบนี่ไหนลองอันนี้ล่ะ
มันเสี่ยวเกิน
ลองอันนี้ดิ
อยู่บ้านจิบกาแฟเบาๆอ่ะเพื่อน
เออเนาะอย่างนี้หรอ
นี่แหละ นี่แหละ อันนี้ อันนี้ อันนี้ชอบดูนะคะ ว่าเพื่อนดิฉันซื้ออะไรบ้าง
อ่ะถ่าย ถ่ายแล้ว
อันนี้ก็เอาบัวที่ก้อผมเนี่ยอ่ะเอา
ผมมึงมีเหรอคะ
อันนี้ก็เอา
ผมมึงอะดูผมมึงเอาออก
มีเดี๋ยวอุ๊ย
Kimmy มึงจะใส่ มึงจะใส่แบบนี้ไปไม่ได้นะกูอาย
เกือบเกือบจะเดินออกร้านเกือบจะเดินออกร้าน
มึงจะใส่ที่คาดผมเดินทั่วร้านไม่ได้นะกูอาย
พูดตายเลย นี่ไงก็ซื้อมาได้ครึ่งเท่านี้ละอ่ะดูซิ
อืม
นี่มีอ่าไปซอฟมา
อันนี้ไม่ใช่ของโบวี่นะคะของคิมมี่
ของอีซันเองค่ะเออ เพื่อทำ TikTok สู่ของที่เราซื้อมาก็ได้หมดแล้วนะคะครบหมดละ ก็มารอต่อคิว จ่ายตังค์อย่างเดียวนะคะเออยาวเหยียดเลยค่ะ รอค่ะ
รอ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 แล้วก็รอรอแล้วก็รอ
เย็บหมอนให้ไหมเป็นชุดชั้นในมึงอะไหม
ลอง
สู่ในที่สุดเราก็ซื้อมาแล้วค่ะ
ค่ะหมดไปเท่าไหร่คะ Kimmy
ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่เกินห้าสิบออยที่ไหนได้ปาเข้าไปหกสิบอีดอก
แมว ด่าใคร
ด่าเธอนั่นแหละ มันหลอกฉันพาพาฉันมาซื้อของเงินที่ไม่เป็นเรื่อง
คิม Kimmy
จู่ นี่ Hee-BerLer
Kimmy พลาย
อันนี้ก็สวย
มึงบอกว่าปกติมึงไม่ใส่ อันเนี้ยสวย ชุดนี้สวยมากเลย สีนี้ไม่
มันตัวเล็ก
Kimmy มึงใส่ชุดนั้นก่อนเอาชุดนั้นไปใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณมาซื้อที่หลัง
ดูสิสวยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาซื้อใหม่แล้วกัน
แต่ชุดนี้สวยนะสีแดงอันเนี้ย
เออ
ตอนแรกฉันจะหยิบสีขาวให้เธอนะ
นี่ก็เหรอ ดูสิ อุ๊ย
ฉันฉันหุ่นเล็กฉันใส่ได้นะ <laughs> เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส ด้วย โอเคพอแล้ว so จบสิ้นสักทีนะคะกับภารกิจช้อปปิ้งของ Kimmy Hee-BerLer วันนี้นะคะ อย่างที่เราได้บอกไว้ตั้งตั้งตอนแรกแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราไปซื้ออะไรมาบ้าง ก็คือ ไปซื้อของที่จะมาทำติ๊กตง TikTok อะไรของเรานั่นแหละเนาะเออก็มีอะไรบ้างถุงก็ขาดแล้วซื้อเยอะเกินก็เลยขาดจะมาดูกันแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างข้างใน เป็นโหล ถุงก็ขาดห่างเลยนะ อ่าถุงกับถุงก็ขาดอ่ะอันนี้มันมันอันใหญ่ที่สุดก็คือชุด ได้เสื้อตัวหนึ่ง อีเสื้อนมใหญ่นั้น คงสงสัยคงต้องโละทิ้งละอันนี้ได้ตัวใหม่มาละแบบว่ายืดหยุ่นมากๆอันนี้ชอบ โซอันนี้ชิ้นแรกแล้วก็ชิ้นใหญ่ที่สุด อันที่สองก็ ก็ไม่ใช่อันที่สองเลยซื้อเยอะแยะเลยแหละอันนี้ก็เป็นโบนะคะเป็นโบมุ้งมิงนี่ไงเออ แบบเอาเวลาเวลาเราจะ อาบนงอาบน้ำอย่างเนี้ยเอาอันนี้มาเป็นคาดผมไว้นะคะอืม อันนี้ก็โบเหมือนกันโบดำ มีทั้งโบดำโบฟ้า วันนี้สรุปแล้วว่าได้โบมากี่อัน
หนึ่งสองสาม สี่ห้า ได้โบมาตั้งห้า
ห้าอันเออ แล้วก็ได้กิฟต์ได้ต่างหูอันนี้ก็กิฟต์ติดผมผมเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ผมยาวมากก็เลยต้องเอามา ต้องซื้อกิฟต์มานะคะ แล้วก็ที่ม้วนผมด้วยเพราะว่าผมยาวรู้สึกมันปกหูปกตามันแบบ มันบังหนามันปกหนานะ
ก็เลยต้องซื้อ อันที่ อ่าเป็นก้อผมแล้วก็กิ๊บหนีบผมนะคะแล้วก็สอเขียนคิ้วเอ่อ มีสี่แท่ง ก็คือสามออยสามยูโรเอ่อสี่แท่งเนี้ยแล้วก็ต่างหูนะคะรูหูไม่มีก็จะไม่รู้จะทำยังไงมีหูรูหูข้างเดียวสงสัยต้องไปไปเจาะรูอีกเพิ่มหรือไม่ก็ใส่รูเดียวนี่แหละสองอันไปเลย
แบบ two in one นะจ๊ะอืมเอ้า แล้วอันนั้นสลับ เอ้า แล้วลิปสติกฉันไปซื้อซอซอแต่งคิ้วของ อ๋ออยู่นี่ตรงนี้ หาไม่ได้เนาะ ตกใจหมดนึกว่าหาย เออไปซื้อของอะไรนะมิกาโกะอะไรนะชื่ออะไรวะกีโกะไม่ใช่มิกาโกะจะเล่นยี่ห้อกีโกะฉันไปซื้อมานี่ นี่ไงไปซื้อมาไม่รู้ว่าไม่เห็นยี่ห้อหรือเปล่านะสงสัยคงไม่เห็นยี่ห้อมาเพราะเราเป็นกล้องหน้า อ่ะนี่ไม่รู้แหละเออตามนั้น สรุปเป็นอันว่าครบเซต เครื่องแต่งหน้าเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องของ Kimmy ในที่สุดก็ได้มาครบนะจ๊ะ เดี๋ยว จะแต่งหรือไม่แต่งแล้วคอยดูวิดีโอต่อไปแล้วกันนะคะเดี๋ยว Kimmy มาทำวิดีโอแล้วก็แต่งหน้ามาให้ดูนะคะว่าจะสวยหรือไม่สวยนะคะโอเค งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย Kimmy Hee-BerLer นะคะเบลเลอร์มากๆเบลเลอร์บ๊ายบาย